อะไรเนี่ย ฮะ เขาทำอะไรกัน หึ อู้ สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้ คือขาวคักแท้ เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูหน่อย โอ้ นี่ครับ น้ำมันเครื่องมันออกตรงเนี้ย เดี๋ยวให้ช่างเบิ้มมาดูอาการกันครับ โอ้ มันเกิดอะไรขึ้น ฮะ สุดยอดไปเลยเหรอ โอ้ อาการแบบนี้มันเป็นจังได ดู ควันเยอะจัง นี่ ช่างเบิ้มอยู่นี่
มันเงียบยังกันเลยนะ
เอ๊ะ
เป็นเงียบกันเลย
เห็นบ่
บ่ตกหรอก
หึ
เศร้าตกแล้วหรอก
ไฟ
บ่ละบ่มันสาเหตุเกิดจากอีหยังเอาเจ้าอธิบายข่อยฟังก่อนข่อยจะจ่ายค่าแรงเอา ถ้าเจ้าบ่อธิบายข่อยบ่จ่ายค่าแรงเด้
สาเหตุนะ
เออ
ไอ้ที่รถมันบ่มีแฮงนะ
เออ
น้ำมันโซล่ามันกินน้อย
กินน้อยอ๋อใส่ให้กินหลาย
ครับ ก็เลยให้มันกินเพิ่มอีกนิดนึง
บ่
แล้วก็
แล้วยังอีก
ตั้งไฟขึ้นอีกน้อยนึง
อ๋อ
แล้วดันน้ำมันช็อต
แล้วไอ้พวกแหวนพวกหยังมันไปแล้วบ่ เบิ่ง
ก็อยู่ในนั้นแหละครับบ่ไป
มันขับไปอีกโดนบ่ได้โดนบ่นี่
โดนโดนโดน
เอาโดนบ่เอาค่าแรงเท่าไหร่
แต่ว่าสิเอาความแห้งของความหยังของมันน่ะ
เดี๋ยวบอกว่าเว้าถึงไงเว้า
เอาอีกสักสองเกลียวไป
เว้ารักความเป็นจริงเนี่ยเครื่องตัวนี้มันยังใส่ได้อีกโดนบ่
มันบอกบ่ถือครับ
แล้วน้ำมันที่มันไหลออกมันเป็นยังไง
เดี๋ยวมันอาจจะเศร้าก็ได้ เพราะว่ามันไอ้แตะกอนมันเร่งมันมีตึ๊ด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 
ออกไอดี
ไอเสีย
หรือออกไอเสีย
แตะกอนมันเร่งมันเร่งบ่สุดนะ
เต็มเดี๋ยวเอากาวไอ้นั่นมาใส่ตรงนี้
หึ
มันแตกแล้วมันจะแตกเนี่ยมันฮอดบ่
กาวยัง
มอซิลิโคนนี่เฮ้ยอย่าจิ้มอย่าจิ้ม
เดี๋ยวไม่ทัน
หลาย
แซมคือเฝ้ามาก
ถ้าพี่ตูนจะให้ค่าแรงพี่ตูนต้องหักค่าน้ำมัน
มีช็อตเด็ดอยู่แถวนี้
โอ้
ไม่ต้องส่งเขามีรถเขามา
มีมอเตอร์ไซค์มาอยู่
แล้วจะให้ผมมารับทำไมสายสองบอกเออ
ก็บอกว่าผมอยู่สายสองก็เสียบอกว่า
แล้วจอดนี่ไหมเนี่ยหรือว่าไง
จอดนี่ย่านหาย เดี๋ยวตะตุงหายไปแล้วมันจะลำบาก
เดี๋ยวจะให้ผมต้องกลับไปรับบ้านอีก
เอาเฮียก็ไปสายเจ็ดก่อนเลยเดี๋ยวผมจะตามตูดไป
เดี๋ยวต้องรอเลยนะ
ต้องรอนะถ้าตามตัวเจออย่างเงี้ยพยายามเอาไปให้ได้ ถ้าอย่างนั้นน่ะไม่ถึงง่ายหรอกเดี๋ยวไปไอ้คำว่าเดี๋ยวเนี่ยผมรอครึ่งวันเนี่ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถึงแล้วเกือบถึงแล้ว
เครื่องมือคอยก็เฮ็ดให้บ่
พอมาสารภาพปุ๊บอุ้ยผมกำลังทำมันนั่นอันนี้อยู่
มันเครื่องมือคอยก็
เห็นปะเสียเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยมานั่งนั่งอยู่แล้วเดี๋ยวสูบบุหรี่ให้ดู
คอยก็เฮ็ดให้บ่เกินมือ
จับบุหรี่มาปุ๊บสูบปุ๊บเสียเวลาครึ่งชั่วโมง
มันเจ้าเวลาให้เขาไปถอดปั๊มถอดหยังอะนะก็คือบ่จมให้เขาฟังแน่กล้าจมให้เขาจังซี่บ่
งานเคยจบแล้วเคยจมเอาแล้ว งานยังไม่จบเขาก็เอากันได้อยู่
ที่เวลาเขาถอดปั๊มถอดหยังมาจนมุ่นเอเล่เบิดโอ้ย
ไม่เฮ็ดได้แน่
เฮ็ดให้แน่โอ้ยคอกูจะกูจะเฮ็ดจังไดเว้ยจังนอนอยู่ใส่กองเอเล่อยู่
อันนี้ยากอันนี้ยากเอ้ยเนี่ย
หาแต่กู
ก็ท่านก็เสียปั๊มไปคอยก้อนแน่กันเอาโอ้ตายกู
อันง่ายๆทำเองเบิด
อันง่ายๆอ่ะเฮ็ดเองเบิดสั่งแนะนำเองเนาะ
ซุ่มห้านี่
แซมลองเอาไอ้นั่นเบิ่งละพับไปเบิ่งดูฟองช่างอยู่อ่ะเพราะมันเป็นยังไง
เขาว่าแห้ง
ใส่เอาหัวลง
แบบใด
เออนั่นแหละไอ้
ต้องดึงไหมนี่
ไม่ต้องดึงเอากดลง
ลองลงไปอ่ะข้างล่างขึ้นมาเนี่ยเหยียบเต็มที่เลยเนี่ย
เหยียบเต็มที่เลยเนาะ แซกมาเดี๋ยวพาลอง
เอาดำลงมาเด้อ
มันหลวมละเนี่ยกัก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  เดี๋ยวจะพาน้าแซกลอง
เบาๆด้วยคนน่ะ ญาติเนี่ย
ปีกงูไหม
โอ้โหใจเย็น
เอาเต็มที่เลยบอกขึ้นเนินนี่แหละ
ไปลงไปตั้งลำข้างล่างก่อนนะ
ฮะ
ลงไปตั้งหลักข้างล่าง
ต้องตั้งลำข้างล่าง เต็มที่เลย
เปรสแน่นอนเลย
เพิ่มไฟเพิ่มน้ำมันแล้ว
อัดน้ำมันแล้วครับ
เดี๋ยวเราต้องไปตั้งลำก่อนไปลองก่อน อ๋อใส่เกียร์ผิด
ถนนสายหลัก
ไม่ได้ขับนานไม่ได้ขับนาน
ถนนนี้นะ ไม่แนะนำนะครับ แบบนี้ โอ้ เขาสิด่าวะนี่ เขาจะด่าไหมนี่หัวหน้า
นะ
เขาจะด่าไหมนี่
ไม่รู้ละ
โอ้
เดี๋ยวพาไปลองถนนใหญ่
มันคือกินใหม่ๆวะ
ควัน
โอ้ยแรงกันได้นี่
โอ้เฮ้ยมันไม่ดังปุ๊บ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 เลยดิ
นั่นน่ะ นี่ไง จะเปรตนะนี่ โอ้120แล้วครับจังหวะนี้
เดี๋ยวพาไปลองถนน
ใจเย็นเลย กลัวได้ มีเข็มขัดนิรภัยไหมเนี่ย
โอ้ควันเต็มเลยเออไม่ดังปุ๊บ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 อ่ะ นี่ไม่ดังเลย อาจจะเซ็กก่อน
คุณรู้สึกไงครับ
นะ รถมันแรง ปกตินี่ขี่ไปดังปุ๊บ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 อยู่ด้วยเนาะ
ไม่ทราบ
ดังเลยโอ้ยหมา
ขึ้นมา ใจเย็นด้วยมา อย่าเห่าดิ
อย่าห่าวไม่ห่าวเนาะ
ถนนนี้นะ ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำ
ไม่แนะนำนะ แต่นี่มาลองรถเฉยๆ
ลองเฉยๆนะครับลอง รถไม่เยอะนะครับ เพื่ออะไรวะ ดังอยู่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็ดังนิดนึงอ่ะ
ดูควันจะมวยทุนนะผม
เนี่ย
โอ้ มันเข้าอะไรมาเก่งวะ เหม็นนะวะ
เป็นนะ
ตายไหมเนี่ย โอ้
โอ้ โหเองมาดูควันทางนี้ว่ะในโทรศัพท์
โอ้เห็นแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวผมพาดู เดี๋ยวกลับคืนก่อน ตั้งลำใหม่ ควันเยอะมากเลย
สุดยอดไปเลย
ยอดไปเลย แต่มันก็ไม่อะไรนะ
มันก็แรงอยู่
มันไม่ดังปุ๊บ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 เลยอะ
เก็บมาเลย วนเลย
หมดอยู่
ขับไปเลยเร็วๆเลยรัว
เดี๋ยวผมพาลอง เดี๋ยวพาดูควันนะควันเยอะ
เสียงมันอู้
เออก็อู้อยู่
ได้เข้าหัวกิ่งเข้าอะไรเลยควัน ปิดกันเร่งเลย แต่พวงมาลัยสั่นเลย
ไม่สั่น
เลยเลยเลย
เออก็โอเคแล้วนะ
ก็แรงอยู่นะ
มัน มันไม่ดังแล้วอ่ะมันนิ่งกว่าเดิมอ่ะ นิ่ง เครื่องอ่ะ
เกิดจากไฟตัดมัดช็อต
โอเคแล้ว
เหม็นควันที่บอด จากเปรตเลย
เนี่ย
เสียบ
ตอนพี่ไปลองอยู่นู่นอ่ะที่ให้ขับลองตอนไปใส่ไอ้นั้นมาใหม่อ่ะยอยปั๊มอ่ะขี่มาเกียร์หกปุ๊บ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 แล้วเขาก็ตังใหม่มันก็ยัง อันนี้ก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ เนี่ย ปกตินี่ขี่เกียร์หกนี่ ปุ๊บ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  นี่ก็ เหมือนว่าปกติไปเดิม แรงอยู่
เร็วใหญ่มาก จบเลยทำเลย
เหมือนคันเร่งมันเบากว่าเดิม
ก็แรงใช้ได้ พวงมาลัยแม่งโคตรใหญ่ว่าแต่ขับง่าย
ใช่ไหม มาจอดแล้ว
ดูท่านผู้ชมนั่งดู
ท่านผู้ชมรอดู
เป็นท่านผู้ชมที่ดี เบาๆเลย ชนเลย
หมดแล้วกว่าจะสูบบุหรี่ก็ชั่วโมงนึงอ่ะ เป็นไหน
ทั้งกะ
แห้งแห้งแห้ง
แห้งแห้งแล้วแห้งแล้ว
แห้งแล้ว
มันบ่ค่อยดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บเด้เหยียบไปมันก็บ่ดังปานใดนะ
เออพอดังก็โอเคก็ให้จ้างเอ้ยให้ค่าแรงช่างเลยล่ะ
รถจอดนี่บ่
เดี๋ยวตาก็มา แอบตรงเนี้ย เอาซองอ่ะ เอาซองอ่ะ
อ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย